คลิปนี้ผมจะมาสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสมัครแอป Youpik นะครับ จะมาสอนคุณอย่างละเอียดเลยนะครับ คุณสามารถดูตามคลิปนี้และคุณจะสมัคร Youpik ได้อย่างแน่นอนครับ วิธีสมัคร Youpik นะครับ วันนี้จะสอนสมัคร Youpik แบบง่ายมากๆเลยนะครับ และคุณดูเนี่ยคุณจะสมัครได้อย่างแน่นอนครับแอป Youpik เนี่ยเป็นแอปอะไรผมพูดคร่าวๆแล้วกัน เป็นแอปที่คุณจะสามารถสร้างรายได้ จากออนไลน์นะครับ จากทางออนไลน์ สามารถสร้างรายได้เป็นแบบว่ามากมายมหาศาลไม่แค่ขายของเดียวคุณสามารถขายของไม่ว่าจะเป็น dropship ก็คือนำสินค้าขายโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้า คือคุณไปขายเสร็จใช่ไหมแล้วก็ให้อีกเจ้าหนึ่งส่งของให้อย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่า dropship คือคุณไม่ต้องลงทุน คุณแค่นำเสนอสินค้าของเขา แล้วพอมีคนซื้อคุณก็แค่รับเงินมา แล้วคุณก็ไปซื้อสินค้า แล้วก็ให้คนที่คุณซื้อสินค้าเนี่ยจัดส่งไปให้ลูกค้าของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่มีต้นทุนเลย นี่เรียกว่า dropship นะครับ ส่วน Affiliate ก็คือคุณเอาลิงก์เนี่ยลิงก์ของสินค้าเนี่ยไปวาง แล้วให้คนไปซื้อในลิงก์นั้น นี่คือคุณก็จะทำ Affiliate ได้ คือหาเงินได้จาก Youpik นั่นเอง แล้วก็มีอย่างหนึ่งทำ Youpik ในการแบบสร้างครอบครัว สร้างเพื่อน สร้างทีมให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ Youpik ซื้อของใน Youpik เยอะๆ แล้วโดยซื้อผ่านรหัสแนะนำของคุณนะครับ คุณก็จะสร้างรายได้มากมายเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสอนสมัคร Youpik ง่ายๆนะครับ ซึ่งผมมีคลิปอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ คุณสามารถดูคลิปนั้นได้ ดูตัว i ด้านบนหรือดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิด แอปเข้ามากันนะครับ ผมจะเปิดที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้อยู่ตรงนั้น ผมเปิดที่ตรงนี้เลยแล้วกัน เปิดเข้ามาครับ พอเปิดมาก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ ทีนี้ไอ้ที่ผมสอน ถ้าคุณจะดูคลิปที่สมัครด้วย Facebook เนี่ย ผมมีตัว i หรือดูตัวคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คุณสามารถดูตรงนั้นได้ แต่วันนี้ผมจะมาสอนสมัครโดยใช้เบอร์มือถือนะครับนี่ครับ กดตรงนี้ครับ ดูนะครับ นี่นะครับ จากรหัสผ่านกดเป็น SMS ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ให้คุณใส่เบอร์เข้าไปนะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไว้สอนสมัครของผมอยู่แล้ว แล้วก็รหัส SMS นะครับ ให้กดส่งครับ กดส่งไป แล้วรอรหัส SMS ส่งมาสักครู่หนึ่งครับ นี่ผมกำลังรอ SMS อยู่ ขณะนี้ส่งมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะกรอกรหัสสักครู่หนึ่งนะครับ คุณก็กรอกไปครับ เป็นรหัส เหมือนคล้ายๆสมัคร Facebook ที่ผมเคยสอน หรือสมัคร Gmail ที่ผมเคยสอนครับ 0395 พอใส่เสร็จปุ๊บครับ ก็กดตรงนี้ครับ เข้าสู่ระบบครับ เขาก็บอกว่าหมายเลข0ปุ๊บยังไม่ได้ลงทะเบียนกับ Lazada มาร่วมเป็นสมาชิกเห็นไหมครับเขาเป็นเจ้าของเดียวกับ Lazada เห็นไหมครับเขายังเขียนเป็น Lazada เลย Youpik เป็นเจ้าของเดียวกับ Lazada เห็นไหมครับนี่ครับ มาร่วมเป็นสมาชิกกับเรากันเถอะเป็นสมาชิกกับเรานะครับ ก็กดไปเขาก็จะถามชื่อเต็มเราคืออะไรนะครับ ผมจะตั้งแบบนี้แล้วกัน นะครับ รหัสผ่านคุณก็ตั้งไปครับตัวอักษรอย่างน้อย6ตัวพร้อมตัวเลขและตัวอักษรนะครับก็คือมีตัวเลขกับตัวอักษรผสมกัน6ตัวอย่างเช่น คุณมีตัวนี่อย่างเช่นตัวนี้ครับ y แล้วก็ตัวอักษรตัวเลข6ตัวนะครับก็ใส่ตัวเลขไป6ตัวอะไรก็ได้ครับ พอได้เสร็จปุ๊บคุณก็กดยอมรับนะครับฉันยอมรับใน Youpik ข้อตกลงยินยอมนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับอ๋ออันนี้ผมยังไม่ถึง6ตัวใส่เพิ่มอีกตัวหนึ่งให้ถึง6ตัวนะครับ โอเค ก็กดสมัครสมาชิกครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้รหัสคำเชิญสำคัญมากๆนะครับเราจะมาอยู่ครอบครัวเดียวกันคุณสามารถมาอยู่ครอบครัวเดียวกับผมได้นะครับและผมจะมีสิทธิพิเศษมากมายความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำยังไงให้คุณขายได้มากขึ้นทำไงให้ dropship แล้วได้ผลขายยอดได้เยอะๆนะครับเป็นกอบเป็นกำแล้วก็ทำยังไงให้คุณ Affiliate ได้ผลและทำยังไงให้คุณสร้างครอบครัวสร้างทีมของคุณได้อย่างดีนะครับรหัสง่ายๆครับ31056นะครับคุณใส่ตรงนี้ครับจะขึ้นแบบนี้ครับ31056นะครับรหัสก็คือ31056แบบนี้ครับจะขึ้นเจทรงชัยแบบนี้เป็นหน้าผมอย่างนี้ครับให้คุณกดคลิกเพื่อรับคูปองพอคุณกรอกรหัสผมเนี่ยคุณจะได้คูปองสำหรับลูกค้าใหม่30 บาทและคุณจะได้คูปองส่วนลดสำหรับผู้ใช้แอปอีก30 บาทก็เป็น60 บาท เยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณกรอกเสร็จนะครับ31056แล้วกดคลิกเพื่อรับคูปองนะครับ แล้วก็คนนี้เป็นคนเชิญคุณใช่หรือไม่เขาย้ำอีกทีนะครับคุณก็ดูนะครับเจทรงชัยรหัสคำเชิญ31056ถูกต้องนะครับผมเป็นคนเชิญคุณก็แบบนี้เลยคนนี้เป็นคนเชิญคุณใช่ไหมใช่ครับแล้วก็กดใช่ พอกดใช่เสร็จปุ๊บนะครับ คุณก็มาดูตรงบัญชีนะครับนี่สังเกตนะครับถ้าเกิดผมเป็นคนชวนคุณเนี่ยจะขึ้นตรงนี้เป็นหน้าผมนะครับหน้ารูปของผมตรงนี้นะครับ และบัญชีตรงนี้นะครับนี่อันนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ Youpik เนี่ยพอกดเข้ามาตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีง่ายๆที่คุณจะเข้าสู่ทีมผมแบบเต็มรูปแบบนะคุณแค่แคปหน้าจอตรงนี้ภาพตรงนี้นะครับแคปเอาไว้แล้วก็ add ไลน์ผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ด้านล่างที่ผมเขียนว่าฟรี add ไลน์นะครับ add ไลน์ผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วส่งภาพนี้มาให้ผมนะครับแล้วผมจะมีกลุ่มที่เป็น Line Open Chat นะครับเป็น Line ที่เราจะรวบรวมผู้คนที่สนใจในเรื่องนี้เหมือนกันเรื่องการหาเงินออนไลน์หาเงิน Youpik นะครับผม หาเงินทาง Youpik ด้วยกัน แล้ว เราจะรวบรวมคนแล้วผมจะสอนทุกคนไปพร้อมๆกันนะครับและถ้าเกิดคุณมีคำถามคุณสามารถถามคำถามผมได้ที่นั่นเลย นะครับหรือว่าถามคำถามผมที่ Line ก็ได้หมดเลยนะครับโอเคนะครับแล้วจะมาสร้างรายได้กันแล้วถ้าเกิดคุณอยากกินรายละเอียดสร้างรายได้จาก Youpik แบบเต็มรูปแบบนะครับคุณสามารถดูตัว i ที่ผมบอกนะครับแล้วก็ดูใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับที่ผมบอกต้นคลิปนะครับผมก็วันนี้สอนสมัคร Youpik ง่ายๆเท่านี้ครับแค่นี้เองคุณก็สมัคร Youpik ได้แล้วคุณทำตามนี้นะครับง่ายมากเลยนะครับเห็นไหมครับก็มีคนเป็นเพิ่งเป็น Youpikger มีคนเป็นเรื่อยๆเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมสอนง่ายๆเท่านี้ถ้าคุณมีปัญหาอะไรสงสัยเรื่องไหนนะครับสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้บอกผมได้ตลอดนะครับเป็นไงบ้างครับสมัครแอป Youpik ง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับคุณทำตามนี้ครับคุณสมัครได้อย่างแน่นอนแล้วมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันกับผมนะครับแล้วผมจะมีความรู้เพิ่มเติมอัปเดตให้คุณเรื่อยๆวิธีการขาย dropship ขาย Affiliate ขายอย่างไรให้คุณได้ยอดมากขึ้นนะครับ แล้วเนี่ยผมก่อนจะลาไปเนี่ยผมแถม mindset ความคิดหรือว่าชุดความคิดบางอย่างให้คุณไปลองคิดดูนะครับคือ Youpik เนี่ยให้คุณคิดภาพแบบนี้นะครับ Youpik คุณทำ Youpik เนี่ยคุณเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของเจ้าสัว CP นะครับเจ้าสัว CP เนี่ยเขามี 7-Eleven เจ้าของ 7-Eleven ที่ มีสาขาเป็นหมื่นสาขา Youpik เนี่ยคนคนหนึ่งที่ใช้แอปที่คุณโปรโมทให้เขาใช้แอป Youpik ในรหัสแนะนำของคุณเนี่ยเขาก็เปรียบเสมือนสาขาหนึ่งทุกครั้งที่เขาซื้อสินค้าในมือถือนะครับทุกครั้งที่เขาซื้อสินค้า ในมือถือของเขาที่มีรหัสแนะนำของคุณ คุณก็จะได้เงินเหมือนกันครับเซเว่นเนี่ยทุกครั้งที่ คนใครก็แล้วแต่ครับไม่ว่าจะวางสินค้าที่เซเว่นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็แล้วแต่เขาวางสินค้าในเซเว่นทุกครั้งที่มีคนหยิบสินค้าในเซเว่นอีเลฟเว่น เขาก็จะ ได้เงินเจ้าสัว CP จะได้ margin ผมไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์แต่เขาจะได้เงินทุกครั้งคุณหยิบอะไรก็แล้วแต่หยิบน้ำหยิบนู่นนี่นั่นเขาได้เงินทั้งสิ้นครับคุณก็กำลังทำสิ่งนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นดังนั้นครับสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับคุณสามารถทำเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ทำเป็นอาณาจักรธุรกิจของคุณได้เลยทีเดียวคุณสามารถเป็นเสือนอนกินหรือว่ารายได้ Passive income ในระยะยาวได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับต้องเริ่มตอนนี้แล้วเพราะว่ามันต้องรีบแล้วนะครับใน Youpik ตอนนี้ Youpik ยังไม่ได้ถึงขั้นดังในทั่วประเทศอะไรมากมายดังในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันดังระดับประเทศแล้วเนี่ย เราที่มาอยู่ในทีมเดียวกันครอบครัวเดียวกันก็จะประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับง่ายๆเท่านี้ครับ คุณเอาไปใช้นะครับแล้วไม่เข้าใจตรงไหนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้แล้วส่งคำถามมานะครับหรืออยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการทำเงินนะไม่ใช่มีเฉพาะ Youpik นะครับผมมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการขายทาง Facebook นะครับยิง ad นะครับ ผมก็จะมีอัปเดตให้คุณเรื่อยๆการขายผ่าน Line แอดการขายผ่านแหล่งต่างผมคลั่งไคล้ครับในการหาเงินออนไลน์มากในการสร้าง Passive income สร้างเครื่องผลิตเงินในโลกออนไลน์ผมคลั่งไคล้เรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีไม่ใช่แค่ Youpik ผมมีทุกอย่างถ้ามีดีกว่า Youpik ผมก็ทำดีกว่า Youpik ครับแล้วผมมีโอกาสทางธุรกิจอะไรมากมายหรือมีอะไรดีๆ ทำอะไรหาเงินออนไลน์อย่างไรผมจะมาอัปเดตให้คุณฟังตลอดครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมากเลยสำหรับวันนี้ผมเจทรงชัยจิราชูพันธ์ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ